ทีหลังครูก็ให้นะครูก็เข้าใจนะคะโอเคนะคะต่อเมื่ออ่า อี พี หนึ่ง อี พี สองไปแล้วทีนี้มาต่อที่ อี พี สาม น่าจะเห็นแล้วว่าไตนะคะไตของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงดูนะคะไตเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆเม็ดถั่วนะมีกรวยไตนะคะมีท่อปัสสาวะนะคะบางครั้งนักเรียนจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยปัสสาวะนะหมายถึงว่ากลั้นกลั้นปัสสาวะหรืออะไรอย่างเงี้ยนักเรียนจะเห็นเลยว่าเราจะเริ่มปวดท้องน้อยเนี่ยจะเห็นตรงกระเพาะปัสสาวะนะจะอยู่บริเวณท้องตรงนี้นะคะหรือมันป่องๆนะคะแล้วแล้วถ้าเราอั้นฉี่นานๆนะคะเราก็จะเป็น กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะก็จะต้องได้ไปหาคุณหมอประมาณนี้นะคะอ่าเอาล่ะมาดูต่อกันนะจ๊ะ อ่า อันนี้สำคัญมากๆเลยเขาบอกว่าการกับกำจัดของเสียของคนที่สำคัญมากเลยมีอยู่สามอย่างหนึ่งไตโดยในไตเนี่ยนะคะในไตนะคนเนี่ยจะมีไตอยู่สองอันด้วยกัน นะคะมีไตอยู่สองอันด้วยกันอยู่บริเวณนอกช่องท้องนะอ่าคล้ายๆเม็ดถั่วมีอันนี้นะคะถ้าเป็นเลือดเวนนะคะเลือดเวนเนี่ย จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนน้อยเนาะส่วน artery จะเป็นเลือดแดงนะคะเลือดดำเลือดแดงเนาะจะมีออกซิเจนค่อนข้างเป็นไงคะ สูงนะคะอันนี้จะมีออกซิเจนเป็นไงคะน้อยนะคะเด็กๆนักเรียนจะมองเห็นนะเนี่ยไตชั้นนอกแล้วนี่เป็นไตชั้นในนะคะแล้วในตรงไตจะมีท่อลงมานะคะอันนี้เรียกว่าท่อไตนะคะจะมีท่อไตเด็กๆจะเห็นเลยว่านะคะ ท่อไตเนี่ยเขากำลังจะเข้าไปดูในท่อไตท่อไตทำหน้าที่นะคะในการลำเลียงปัสสาวะ นะคะนี่นะท่อไตนะคะนักเรียนดูนักเรียนเห็นเนาะค่อยๆค่อยๆดูไปนะลูกนะ กระเพาะปัสสาวะนะคะกระเพาะปัสสาวะก็จะลงมาตรงนี้นะคะสะสมปัสสาวะเอาไว้นะคะเราก็จะรู้สึกปวดๆแล้วเราก็ต้องขับถ่ายเอ่อขับถ่ายปัสสาวะออกไปถ้าเราไม่ขับถ่ายปัสสาวะออกไปเราก็จะปวดเขาบอกว่า เพราะความยาวของอ่าถ้าผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะกั้นฉี่ได้มากกว่าผู้หญิงเพราะว่า ความยาวของท่อปัสสาวะยาวกว่ามากเลยยาวตั้งยี่สิบเซนนะคะแต่ผู้หญิงยาวห้าเซนอ่ะผู้หญิงจะปวดฉี่บ่อยสังเกตเลยผู้ขาขออนุญาตปัสสาวะค่ะผู้ชายนี่นานมากเลยกว่าจะขอ นะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยท่อปัสสาวะเขายาวนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะผู้หญิงเนี่ยก็เลยมีความที่จะเป็นกับอย่าอย่าอดอย่ากั้นฉี่นะผู้หญิงนะเพราะว่าท่อปัสสาวะสั้นดังนั้นถ้าผู้หญิงกั้นฉี่จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะคะแบบนี้เนาะ
เนาะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เป็นการคูณทศนิยม นะคะการคูณทศนิยม เรามาดูกัน นะคะตัวอย่างที่หนึ่งอันนี้ครูจะ ไปแบบ รวดเร็วเลยนะคะอย่างรวดเร็วเลยก็คือนักเรียนเนี่ยผ่านการคูณเลขมาแล้วเนาะนักเรียนคูณเลขได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการคูณทศนิยมวันนี้ก็เหมือนการคูณเลขปกตินะคะต่างกันแค่มันมีแค่จุดทศนิยมเพิ่มเข้ามานิดหน่อย นะคะเดี๋ยว เรามาดูกันเลยนะคะตัวอย่างแรกค่ะ ศูนย์จุดเก้า คูณกับเจ็ด ศูนย์จุดเก้า คูณเจ็ด นะคะ เราสามารถเขียนเป็นเจ็ดคูณกับ ศูนย์จุดเก้า ได้ไหมคะ
เอ่อ
เจ็ดคูณ ศูนย์จุดเก้า ได้ไหมคะ ได้หรือไม่ได้
ว่าจะไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เจ็ดคูณ ศูนย์จุดเก้า ก็ได้นะคะเพราะอะไรเพราะการคูณมันสามารถทำไงได้
สลับ คูณทั้งบนและล่าง
สลับที่ได้นะคะการคูณมีสมบัติการสลับที่เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเขียนในรูปของ ศูนย์จุดเก้า คูณเจ็ด หรือเจ็ดคูณ ศูนย์จุดเก้า ก็ได้ นะคะโอเคไหม
ค่ะ
ทีนี้วิธีทำนะคะมาดูวิธีทำค่ะ
โอเคค่ะ
วิธีทำเนี่ยเวลานักเรียนคูณเนี่ยนักเรียนเอาตัวเลขมาคูณกันปกติ นะคะตัวเลขมาคูณกันปกติให้เรามองมันเป็นจำนวนนับปกติ เพราะฉะนั้นเวลาคูณเนี่ยนักเรียนดูเราก็จะได้เป็นอะไรคะ
เก้าคูณเจ็ดนะคะ
นักเรียนก็ตั้งคูณอ่าถูกต้องค่ะ ก็คูณในรูปของปกติก็คืออ่ะ อ่ะเขียนในรูปนี้ก็ได้ เก้าคูณเจ็ด เก้าคูณเจ็ด เก้าเจ็ดเท่าไหร่คะ
เก้าเจ็ด
เก้าคูณเจ็ดเท่ากับ
หกสิบสาม
หกสิบสามนะคะเก้าเจ็ดหกสิบสามทีนี้เวลานักเรียนตอบนักเรียนตอบยังไงนะคะเวลานักเรียนตอบเนี่ยให้นักเรียนสังเกตดู
หกสิบสาม
นะคะจาก ศูนย์จุดเก้า คูณเจ็ดเราคูณกันได้เท่าไหร่นะคะตอนแรกเราคูณกันได้เท่าไหร่ หก
หกสิบสามค่ะ
สาม ใช่ไหมคะที่นักเรียนดูเวลานักเรียนตอบนักเรียนจะสังเกตว่าตัวที่นำมาคูณเนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
เอ่อ หนึ่งตำแหน่งค่ะ
ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณ กับจำนวนนับที่ไม่มีทศนิยมใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเราคูณน่ะให้เราดูว่าไอ้ทศนิยมที่นำมาคูณกันเนี่ยเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งให้นักเรียนเอาตำแหน่งของทศนิยมมาบวกกันอย่างเช่นตัวนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือหนึ่ง ใช่ไหมคะหนึ่งบวกกับจำนวนนับที่มันไม่มีทศนิยมก็คือบวกกับศูนย์ใช่ไหมใช่ หนึ่งบวกศูนย์เป็นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ หนึ่งค่ะ
เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนตอบให้นักเรียนตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
โอเคไหม
อ่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันคำนี้อ่านว่าอะไร ข้อที่หนึ่งคำว่า ต้องสะกดว่า อ่านักเรียนสำหรับสื่อต่อไปนะคะเป็นสื่อดอกไม้แล้วก็มีสระอยู่ตรงกลางวันนี้ครูจะพานักเรียนมาฝึกสะกด คำอ่า ทีละคนไปเลยตอนนี้ดอกไม้อยู่ในมือแล้วตากล้องแพนดอกไม้ให้เห็นดอกไม้โอเค อ่ายกตัวอย่างของครูเป็นสระอุนะคะสะกดพร้อมกันดออุ จออุ ออุ ทออุ ทออุ ตออุ อ่า โอเค เริ่มที่คนแรกเลยออโต้ ออโต้ได้สระอะไรครับวันนี้ สระเออ่าลองสะกดให้ฟังสิ
ทอเอเท วอเอเว ลอเอเล
เก่งมากต่อมาเก้าเก้าได้สระอะไรครับ
สระเอาครับ
สระเอาลองสะกดให้ฟังสิ
กอเอาเกามอเอาเมาทอเอาเทา
เยี่ยมเลยต่อมาโปรเจกต์ครับโปรเจกต์นั่งดีๆโปรเจกต์ลองสะกดให้ฟังที่ตัวเองได้สระอะไร
สระอา
สระอาครับโอเคสะกดสิครับ
มออามา ดออาดา ยออายา
เยี่ยมเลยต่อมา